เมื่อสื่อต่างก็ตีข่าวนี้กันเป็นจำนวนมากนะคะ เมื่อสังคมเกาหลีใต้สุดจะกดดันศิลปินคนดังนะคะ สู่โศกนาฏกรรม เป็นซึมเศร้าสภาวะเครียดการแข่งขันที่สูง เป็นโรคซึมเศร้าการกดดันทางสังคม สู่การฆ่าตัวตายทำร้ายตัวเองนะคะ ศิลปินนักร้อง ดารานักแสดงนะคะ ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือนักแสดงสาวดาวรุ่งคิมแซรนนะคะ ซึ่งเธอก็ได้จากโลกนี้ไปแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นมหากาพย์ที่ต้องการหาความจริงนะคะ ว่าอันไหนจริง อันไหนคือการแสดง แฟนคลับก็จะได้เห็นว่าประเทศเกาหลีใต้ก็เป็นที่น่าสนใจจากแฟนคลับทั้งเอเชียและยุโรปบางส่วนนะคะ ว่าจะเป็นทั้งซีรีส์แนวภาพยนตร์ตลกวาไรตี้โด่งดังมีชื่อเสียงได้ด้วยว่าแฟนๆต่างก็พากันติดกันงอมแงมเลยละค่ะ ซึ่งอย่างสื่อประเทศเกาหลีใต้นะคะ อย่างพระเอกหนุ่มที่จะแสนดีกับซีรีส์ต่างๆนะคะ สุดจะอบอุ่นเหมือนในซีรีส์นะคะ ซึ่งผู้คนก็ได้รับชมไปอย่างนั้นนะคะ ด้วยความหล่อเก่งบทดีนะคะ บทเด่น ซึ่งก็ทำให้พระเอกที่ได้รับบทก็คือโด่งดังมีชื่อเสียงนะคะ ก็จะได้เห็นว่าพระเอกในจอจะเหมือนนอกจอหรือไม่ หรือพระเอกในจอจะเป็นตัวร้ายนะคะ อย่างคิมซูฮยอนนะคะ เขาก็เป็นพระเอกที่มากความสามารถเข้าถึงบทบาทนั้นออกมาได้เป็นอย่างดีละค่ะ แฟนๆก็ไม่สามารถ move on จากพระเอกในซีรีส์ได้นะคะ คิมซูฮยอนเป็นพระเอกตัวท็อปอันดับที่ 1 ของประเทศเกาหลีใต้นะคะ ค่าตัวสูงที่สุดในบรรดาหมู่พระเอกนะคะ 18 ล้านบาทต่อตอนค่ะ รวมถึงแบรนด์พรีเซนเตอร์อีกจำนวนมากมายนะคะ ก็มีข่าวออกมาว่าทั้งแบรนด์ต่างๆ ก็จะทยอยยุติสัญญากันแล้วละค่ะ บอกว่าไม่สามารถร่วมงานได้กับคนแบบนี้นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าน่าจะทยอยกันมาแล้วละค่ะแบรนด์หรูพาดราก็ไม่ทนนะคะ ประกาศถอดคิมซูฮยอนออกจาก brand ambassador และสินค้าอื่นๆก็จะตามมาติดๆนะคะ ชาวเน็ตประเทศเกาหลีใต้ว่าจะคว่ำบาตรแบรนด์ที่ยังไม่ได้ถอดคิมซูฮยอนออกนะคะ เป็น brand ambassador มีทั้งหมดกว่า 18 ตัวด้วยกันค่ะ นี่ก็ว่าจะทยอยถอดคิมซูฮยอนออกกันสนั่นแล้วนะคะ รวมถึงป้ายโฆษณาต่างๆนะคะ standee พวกสื่อโฆษณาเนี่ยค่ะ ก็ถอดออกให้หมดเลยนะคะ ตามห้างตามชุมชนนะคะ แหล่งพื้นที่โฆษณาต่างๆ ถอดหมดให้เกลี้ยงค่ะ แล้วทีนี้นะคะ ชาวเน็ตก็ทวิตต่อบอกว่า ค่าปรับที่คิมซูฮยอนต้องจ่ายให้จากการละเมิดสัญญาคิมซูฮยอน ก็มีสัญญากับแบรนด์ต่างๆ ประมาณ 15 ตัวหากมีการปรับการละเมิดสัญญานะคะ คาดว่าจะต้องจ่ายค่าปรับราวๆ 20,000 ล้านวอนกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วล่าสุดก็มีรูปภาพลั่นออกมาบนโซเชียลมีเดียนะคะ ที่ตอกย้ำระหว่างความสัมพันธ์คิมซูฮยอนและคิมแซรนนะคะ ถอดหมดกว่านี้ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ กับภาพล่าสุดชาวเน็ตน่าจะได้ดูกันแล้วค่ะ ที่คิมซูฮยอนนะคะ ได้กลายเป็นพ่อบ้านค่ะ ใส่เสื้อยืดแต่ไม่ได้ใส่กางเกงนะคะ ก็คือเปลือยท่อนล่างขณะที่ล้างจานอยู่ค่ะ แล้วแฟนๆต่างก็จับสังเกตนะคะ จับผิดภาพกันต่อที่คิมซูฮยอนได้มีการล้างจานนะคะ ไม่ได้ใส่กางเกง ซึ่งก็เป็น ที่เดียวกันบ้านของคิมแซรนนั่นเองล่ะค่ะที่เธอนั้นก็ถ่ายรายการรายการหนึ่งด้วยเช่นกันก็เป็นที่เดียวกันนั่นเองล่ะค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแน่นอนว่าแฟนๆต่างก็บอกว่าในการล้างจานแบบนี้นะคะเราสามารถใส่เสื้อและไม่ได้ใส่กางเกงแบบนี้ถือว่าเป็นแบบปกติทั่วไปหรือไม่แล้วก็มีรูปภาพที่คิมซูฮยอนนะคะได้ถ่ายแบบแนวนุดแนวเซ็กซี่กับแก๊งเพื่อนๆนะคะที่ใส่แค่กกนนะคะก็ลั่นออกมาบนโซเชียลมีเดียประมาณนี้ค่ะ